สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูอ้อมในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกเลขผลลัพธ์ไม่เกินสิบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเลขกับคุณครูอ้อมนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ สัญลักษณ์ เครื่องหมายบวกค่ะ และนี่ก็คือสัญลักษณ์ เครื่องหมายบวกนะคะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน ผลที่ได้เรียกว่าผลบวก ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่สองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ เด็กๆดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมนะคะ ค่ะเด็กๆดูวงรีด้านหน้าค่ะครูอ้อมมีดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ เด็กๆมานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วงรีด้านหน้าครูอ้อมมีดาวทั้งหมดสี่ดวงค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูวงรีด้านหลังกันค่ะครูอ้อมมีวงรีทั้งหมดกี่ดวงคะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เด็กๆช่วยคุณครูอ้อมคิดได้ไหมคะว่าครูอ้อมมีดาวทั้งหมดกี่ดวง คุณเด็กก่อนอื่นที่เด็กจะตอบคำถามครูอ้อมให้เด็กๆบวกวงรีด้านเอาวงรีด้านหน้ามาบวกกับวงรีด้านหลังนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆนะจับดินสอนะคะแล้วขีดไปพร้อมกับคุณครูอ้อมทีละดวงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ดวงดาวมีทั้งหมดหกดวงค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมวาดดาวทั้งหมดหกดวงนะคะ คำตอบที่ได้เขียนตัวเลขเลขหกลงไปนะคะ เลขหกท้องป่องค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆเรามาดูวงรีวงกลมด้านหน้ากันค่ะครูอ้อม ให้เด็กๆดูรูปภาพนี้กันคะ รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ รูปภาพนี้คือดินสอ คุณครูถามก่อนค่ะ คุณครูอ้อมมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ ถูกต้องค่ะ ครูอ้อมมีดินสอทั้งหมดหนึ่งแท่ง ต่อมาเรามาดูวงรีด้านหลังกันค่ะ ครูอ้อมมีวงรีขอโทษค่ะ ครูอ้อมมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ เด็กๆมานับพร้อมครูอ้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วงรีด้านหลังมีดินสอทั้งหมดแปดแท่งค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องนำวงกลมกับวงรีมาบวกกันนะคะ ให้เด็กๆนับทีละแท่งอย่างช้าๆค่ะ เด็กๆอย่าลืมขีดไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบที่ได้ก็คือเลขเก้าหัวโตๆนะคะ เด็กๆอย่าลืม วาดดินสอลงไปทั้งหมดเก้าแท่ง แล้วก็อย่าลืมเติมคำตอบลงไปนะคะ เลขเก้าหัวโตๆค่ะ อีกหนึ่งข้อกันค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นวงรีด้านหน้าไหมคะ นี่คือรูปภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือรูปภาพปลานั่นเองค่ะ วงรีด้านหน้ามีปลาทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องค่ะ ต่อมาเรามาดูวงรีด้านหลังกันค่ะเด็กๆ คุณครูอ้อมมีปลาทั้งหมดกี่ตัว พอถ้าพร้อมแล้วเรานับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วงรีด้านหลังมีปลาทั้งหมดสี่ตัวค่ะ คุณครูอยากรู้ว่าปลามีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ เด็กๆก็จะต้องนำปลาด้านหน้า วงรีด้านหน้ากับวงรีด้านหลังมารวมกัน เราจะเริ่มนับแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วล่ะอย่าลืมขีดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย เรามีปลาทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมวาดปลาลงไปทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือเลขเจ็ดขาเป๋นั่นเองค่ะ เด็กๆคะครูอ้อมยังมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำอีกสองข้อ ให้เด็กๆตั้งใจนับนะคะ นับจำนวนรูปภาพ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ นับเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเอามารวมกันนะคะ แล้ววาดรูป และพร้อมเขียนคำตอบนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ